9. นฬกุฏิกทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระนฬกุฏิกทายกะเถระ พระนฬกุฏิกทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 93 ในที่ไม่ไกลจากภูเขาหิมพานต์ มีภูเขาลูกหนึ่งชื่อหริกะ ครั้งนั้นพระสยัมภูพระนามว่านารัทะ ประทับอยู่ที่โคนต้นไม้ 94 ข้าพเจ้าสร้างกุฏิไม้อ้อมุงด้วยหญ้า ได้ทำความสะอาดที่จงกรมถวายพระสยัมภู 95 ด้วยกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้ว จึงไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 96 ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นวิมานสูง600โยชน์ กว้าง30โยชน์ ซึ่งบุญกรรมเนรมิตสร้างขึ้นอย่างสวยงาม เพื่อข้าพเจ้าเพราะกุฏิไม้อ้อ 97 ข้าพเจ้ารื่นรมอยู่ในเทวโลกตลอด14 กัป ได้ครองเทวสมบัติตลอด71ชาติ ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ34ชาติ และได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน 99 ข้าพเจ้าขึ้นสู่ปราสาทคือธรรม อันควรเป็นสุญญาคารที่ประเสริฐอยู่ในศาสนาของพระสักยบุตรตามความปรารถนา 100 ในกัปที่31นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายกุฏิไม้อ้อ 101 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ 102 การที่ข้าพเจ้าได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 103 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระนฬกุฏิยทายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ นรกุติกะทายกะเถราประธานที่9จบ